สาธุเด้อมื้อนี้จังได๋ก็เปิดโชค เปิดลาภให้กับผู้ข้าสาธุสาธุ นี่แหละครับงวดที่ผ่านมาเนาะปู่ได้แปลงร่างครับสังเกตหน้าปู่แล้วเนาะจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ สังเกตกระดิกไปกระดิกมาครับ จงออกมาปู่รับเครื่องเซ่นไหว้ ท่านผู้ชมครับเอ๊ะเฮ้ย ใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อสาธุสาธุชัดเจนแล้วเนาะเป็นเลขสามครับปู่ให้เป็นเลขสาม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มื้อนี้นะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับมาที่ วัดสระกำแพงน้อยครับ มาหาปู่ ฤาษีแปลงกายครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมา ปู่ครับ เพิ่นแปลงร่างครับ ออกมาให้โชค ตรงๆครับ สามตัวนะครับเนาะสามตัวก็คือ สอง สี่หกครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมไม่เชื่อนะครับเนาะก็ให้ย้อนไปดูคลิป ของงวดที่ผ่านมาครับ คืองวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกแปดนะครับเนาะ ไปเปิดดูครับว่าปู่ให้จริง หรือไม่จริงครับที่เขามาหาปู่ครับและกะ มาเพื่อที่จะ นำสิ่งของต่างๆที่ได้เคยบนบานศาลกล่าวกับปู่เลยครับ ว่าเป็นคำหมากคำพูมาหลอกมาได้ในกันน้ำเปล่าน้ำแดงครับเนาะเอามาถวายปู่ครับ เพราะว่าครับ ในเมื่อที่เราสัญญาไว้ จังไหน ก็ต้องเฮ็ดตามสัญญาครับ ซึ่ง สถานที่นี้ครับดูไปดูมาก็เหมือนกับพระราชวังเก่าครับเนาะ ซึ่ง ตรงนี้ครับ คนสมัยโบราณครับสูงแปดศอกครับเนาะก็ได้นำ ก้อนหินครับเป็นหินศิลาขนาดใหญ่ครับ นำมาสร้างเฮ็ดเป็นกำแพงนะครับเนาะหรือว่าเป็นพระราชวังเก่า คุณนะครับเอาขึ้นไปทีละก้อนทีละก้อนนะครับเนาะ อืมแสดงว่าสุดยอดจริงๆครับครับ ท่านผู้ชมครับ ภายในบริเวณนะครับเนาะ ภายในบริเวณครับ เป็นกำแพงล้วนๆครับซึ่งปู่ฤาษีอ่ะเพิ่นสิอยู่ข้างในนะครับเนาะอยู่ข้างใน คล้ายๆเป็นพระราชวังเก่าซึ่งทั้งหมดทำด้วย หินศิลาแลงครับ เป็นมนุษย์ แปดสองครับเนาะเป็นคนสร้างครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะครับเนาะผมก็สิขอบอกกล่าว อ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณแห่งนี้ครับ อ่ะสาธุเด้อ สาธุมณีผู้ขา สิเข้ามา หาปู่ฤาษีแปลงกาย มากล่าวขอบคุณและการนำเครื่องไหว้ต่างๆมาถวายปู่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ที่บริเวณกำแพงแห่งนี้นะครับเนาะ จงเปิดโชค เปิดลาภและก็เปิดทาง ให้กับผู้ขาเด้อสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับปกติ ผมสิบเข้าตรงนี้นะครับเนาะจะไม่เข้าตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นหน้าต่าง ครับ มองไปมองมาครับยังพระราชวังนะครับเนาะ เก่งจริงๆครับมนุษย์สมัยโบราณเก่งมากนะครับเนาะ อือหือครับเป็นหินศิลาแลงเท่านั้นครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมมาผมสิพาท่านผู้ชมเข้าด้านหน้านะครับเนาะเข้าด้านหน้า นี่ครับเนาะผมนำสิ่งของต่างๆครับจะเป็นน้ำแดงน้ำเปล่าแล้วก็คำหมากคำพูดครับเป็นมาหลอกมาไล่นะครับเนาะธูปเทียนนำถวายปู่ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามมาด้วยกันนะครับเนาะ อึ๊บขออนุญาตเด้อสาธุสาธุตกใจหมดครับท่านผู้ชมครับ ป๊าดครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยเป็นเมื่อกี้เลยตกใจไหมครับโอ้ยแสดงว่าปู่ฤาษีเพิ่นรับทราบอีดีครับท่านผู้ชมครับอุ้ย ตกใจแห้งครับท่านผู้ชมครับตามมาครับเนาะ ตามมาครับป๊าดเป็นตะยานเนาะท่านผู้ชมครับ นะครับเนาะก่อนสิเขาไปหาปู่ครับก็ต้องบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับแต่ละห้องนะครับเนาะ นี่ห้องมันนี้ครับเป็นห้อง ซึ่งผมมีความเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่แล้วเนาะสาธุเด้อสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตอยู่ณห้องแห่งนี้มันได้ผู้ขาบ่ได้มาลบหลู่เด้อถ้าหากว่าผู้ขา กระทำการใดๆไม่เหมาะไม่สมกับขออโหสิกรรม ให้กับผู้ขาและก็ เอฟ ซี สาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ นี่ นี่เป็นตยานเลย โอ้ผมครับท่านผู้ชมครับ มีแต่เห็นก่อนบักใหญ่เลยนะครับเนาะ ครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับเนาะ กับ เอฟ ซี ครับที่เพิ่นถือสามตัวตรงๆจากปู่ฤาษีครับ อือหือเพิ่นให้ตรงเลยครับท่านผู้ชมครับสามตัวตรงๆนะครับเนาะก็คือสองสี่หกครับ ซึ่ง เอฟ ซี เพิ่นกะโทรมาหาผมครับว่าให้ ช่วยมาแก้บนให้กับปู่ฤาษีหน่อย ผมก็ต้องมาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นทางเขาครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาสู่บริเวณภายในนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะสถานที่อีก ตรงหนึ่งที่ผมเห็นเลขปรากฏผมมา ซึ่งผมมาอ่างวดที่ผ่านมานะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเลขที่ปรากฏตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่าจะเป็นหกสามครับไม่เข้าครับเป็นหกสามปรากฏว่าออกสี่หก แต่ที่ผมไปขอคือขอกับปู่ฤาษีนะครับเนาะเพิ่นให้สามตรงตรงครับ สาธุสาธุเวยลบดูเด้อเวยลบดูกัน เอาครับท่านผู้ชมครับ ยังมีอีกห้องหนึ่งนะครับเนาะ เป็นห้องที่ มีความเชื่อครับห้องตรงนี้ครับ เป็นห้อง เขาเรียกว่าห้องรักษาพยาบาลคนสมัยโบราณครับท่านผู้ชมครับ เป็นห่วงครับท่านผู้ชม ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ เอาครับผมเห็นแป๊บๆแป๊บๆครับเมื่อกี้ครับ เพิ่นหายไปแล้ว หรือว่าสิเป็นคล้ายๆวิญญาณของบรรพบุรุษครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตาม เข้ามานำกันครับ เข้ามาด้วยกัน ได้บอกกล่าวกันก่อนนะครับเนาะ ซึ่งห้องนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นห้อง ที่เขา นำ ชาวบ้านมารักษาพยาบาลครับ ซึ่งตรงนี้ครับ อืมนะครับเนาะเวลามาหาหมอสมัยก่อนครับก็ให้ชาวบ้านครับนั่งมองนี้นะครับ ชาวบ้านจะนั่งตรงนี้ตรงนี้จะเป็นของคุณหมอครับ คุณหมอสมัยเก่าจะได้ตรวจอาการ เป็นห้องรักษาพยาบาล คนสมัยโบราณครับท่านผู้ชมครับ และสิ่งที่บอกกล่าวเราเนาะผมคิดว่าสิมีวิญญาณ คน สมัยเก่าแก่ครับตั้งแต่บรรพบุรุษครับที่มีความสูงแปดศอกและก็เป็นคุณหมอสมัยโบราณแล้วเนาะต้องสิงสถิตอยู่ณห้องนี้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เด้อสาธุมุนีผู้ขาเข้ามา หาปู่ฤาษีแปลงกาย มาเพื่อที่จะกล่าวขอบคุณปู่ฤาษีซึ่งกระดิมิ เอฟ ซี ทั่วประเทศถูกกับปู่ ครับโทรเข้ามาหาผมไม่ต่ำกว่าสิบสายแล้วเนาะว่าได้ถูกสองสี่หกกับปู่ฤาษีแปลงกายให้ชินบาร์เบอร์มา อ่าแก้บนให้หน่อยครับผมกระเดมานะครับเนาะไม่ต้องห่วงครับผมมาแน่นอนทำเพื่อ เอฟ ซี ครับสาธุเด้อมันนี้จะได้ก็เปิดโชค เปิดลาภให้กับผู้ขาสาธุสาธุ ครับบรรยากาศวังเวงอีดีครับท่านผู้ชมครับผมได้ยินแว่วๆครับคล้ายๆว่ามี ได้ยินเสียงครับ เป็นเสียงคล้ายๆมนุษย์โบราณคุยกันครับ ตาครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ แต่คนอื่นจะได้ยินหรือไม่ผมไม่รู้จริงครับ เอาละครับเมื่อได้บอกกล่าวแต่ละห้องแต่ละห้องนะครับเนาะผมก็สิพาท่านผู้ชมครับ เข้าไปหาปู่ฤาษีแปลงกายด้วยกันครับ ตามมาครับ ว้าว โอ้ ครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะเป็นเจดีย์ที่ทำด้วยหินศิลาแลง ซึ่งปู่ฤาษีแปลงกายสิอยู่ข้างในครับ ตามมากราบนมัสการด้วยกันนะครับเนาะ ท่านผู้ชมครับ นะครับเนาะปู่ฤาษีอยู่ข้างในครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุปู่ วันนี้ลูกขออนุญาตเด้อปู่เด้อมากล่าวขอบคุณ แทน เอฟ ซี ซึ่ง เอฟ ซี ก็ถือกับปู่กับ หลายคนปู่สามตัวปู่ อันปู่รับทราบแล้วลูกขออนุญาตเข้าไปข้างในเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุ ท่านผู้ชมครับผมได้ยินเสียงนะครับเนาะคล้ายๆว่า เป็นอารักขาของปู่ครับ ปู่ อนุญาตให้เข้าไปครับท่านผู้ชมครับ นำสิ่งของไปถวายปู่นะครับเนาะ ปู่รู้สึกว่าสิ ดีใจครับที่ได้เห็น อ่า เอฟ ซี และก็ญาติโยมทุกคนเพิ่นถือโชคถือลาภกับปู่นะครับเนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิ เข้าไปข้างในครับตามมาครับเนาะตามมาตามมา จะไปอยาก อืม สาธุสาธุปู่ ขออนุญาตปู่เด้อขออนุญาต ขออนุญาตฟังออกนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับท่านผู้ชมครับ ขอปูสาปูเสือกนะครับสาธุ สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมกะ ได้ถึงปู่ ฤาษีแปลงกายครับงวดที่ผ่านมาเนาะปู่ได้ แปลงร่างครับสังเกตหน้าปู่แล้วเนาะจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ ซึ่งผมมีความเชื่อว่าปู่ เพิ่นแปลงร่างออกมาบอกโชคลาภครับงวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับเข้าเต็มๆนะครับเนาะ สอง สี่หกครับสาธุสาธุปู่ มันนี้ผู้ขาการได้เขามาตามสัญญาเด้อปู่เด้อถ้าหากว่าลูกเฮ็ดอิหยังบ่ดีผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยเด้อปู่เด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ สังเกตกระดิกไปกระดิกมาครับเอาละครับซึ่งเมื่อกี้ผมก็ยังเห็นอยู่เฉยๆนะครับเนาะ เกิดอิหยังครับลมก็บ่มีครับ หรือว่าปู่แสดงอภินิหารสาธุสาธุปู่ อิหยังครับนั่น คล้ายๆขันปู่ขยับครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าปู่เป็นรับรู้นะครับเนาะสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิจุดธูปจุดเทียนนะครับเนาะ บอกกล่าวปู่แล้วก็สิได้เชิญปู่ครับ ให้ออกมารับเครื่อง เซ่นไหว้ครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าปู่รับรู้จริงครับท่านผู้ชมครับเอาละปู่มาเนี่ย ถ้าหากว่าปู่พร้อมแล้วก็จงออกมา รับเครื่องไหวสังเวยจากลูกจากหลานเด้อปู่ สาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับเนาะ ต้องจัดสิ่งของครับที่ นำมาถวายปู่ครับท่านผู้ชมครับ ที่เคยบอกกล่าวปู่ไว้สาธุปู่เป็นน้ำแดงนะปู่เด้อ เป็นน้ำแดง ขออนุญาตจัดเตรียมให้ปู่ก่อนนะครับเด้อจัดเตรียมให้ปู่ก่อน เป็นน้ำแดงนะครับเนาะเป็นน้ำแดง นะครับเป็นน้ำเปล่า ใจเย็นๆนะปู่เด้อใจเย็นๆมาดูจัดแจงให้เรียบร้อยกันปู่ เอาครับเป็นน้ำเปล่า ต่อไปก็เป็นดอกไม้ครับคุณผู้ชมครับเป็นดอกไม้คำหมากคำพูเนาะซึ่งผมก็ได้บนบานศาลกล่าวกับปู่ครับว่าจะนำคำหมากคำพูให้ปู่ สาธุสาธุอันนี้เป็นคำหมากคำพูครับท่านผู้ชมครับ นำมาถวายปู่และก็มาแก้บนแทน เอฟ ซี ที่ถือกระปูเด้อปู่ เอฟ ซี ก็ มีทั้งเชียงใหม่ปู่ทั้งกรุงเทพทั้งภาคใต้ และก็ ผลละปู่เอ้ย ทั้ง ประเทศนอกก็มีปู่ทั้งญี่ปุ่นก็มี การได้ ช่วยกัน นำ จตุปัจจัย ซื้อของมาถวายปู่ให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นมีโชคมีลาภกับปู่ให้เพิ่นมีโชคต่อไปเด้อปู่เด้อสาธุครับเอาเป็นคำหมากคำพูดครับเนาะ ถวายปู่ครับ วางไว้ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นปู่บาท อันนี้เป็นดอกดาวเดือนเด้อปู่เด้อสาธุปู่ เดี๋ยวผมสิวางก่อนครับเนาะไปอัญเชิญปู่ครับให้ออก มารับเครื่องเซ่นไหว้สังเวยครับ เป็นมาลัยหอมๆเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ เป็นมาลัยเนาะ ถวายปู่ครับสาธุสาธุ เดี๋ยวจุดธูปจุดเทียน บอกกล่าวปู่แล้วครับบานนี้ ครับท่านผู้ชมครับผมสิจุดเป็นธูปเก้าดอกแล้วเนาะเป็นเก้าดอกเพราะว่าการมาขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผมมีความเชื่อว่าต้องเป็นเก้าดอกแล้วเนาะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด ขาดดอกนะครับ สาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี ที่เคารพนะครับพนมมือขึ้นด้วยกันครับเนาะ แล้วก็ เอฟ ซี ที่ มีโชคมีลาภกับปู่ครับพนมมือขึ้นด้วยกัน มื้อนี้ครับผมก็ได้มาเฮ็ดพิธี แก้บนนำเครื่องไหว้ต่างๆมาถวายปู่ให้กับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับเด้อไม่ต้องห่วงครับผมแก้บนให้เลยครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมสิเดินทางมาหาปู่ก็ไกลเนาะเนาะเพราะว่าที่นี่เป็นจังหวัดศรีสะเกษครับบางคนอยู่พูนเชียงใหม่ปู่เอ้ยเอาละปูบาทนี่ก็ขอให้ปู่ จงออกมาปู่รับเครื่องเซ่นไหว้สังเวยปู่บอกว่าสิเป็นน้ำเปล่าน้ำแดงข้ามมาข้ามผู้ดอกหมอกดอกไม้พวกมาหลอกมาได้แล้วปู่เด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเอา ผมสังเกตครับ ยังบ่มีลมครับยังกระดิกไปกระดิกมาครับ แสดงว่าปู่ต้องรับทราบแน่นอนครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุปู่ ครับฟังนี่ครับเอาแล้วครับฟังนี่ก็กระดิกไปกระดิกมาครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย สาธุสาธุปู่แสดงว่าปู่รับรู้แล้วครับปู่ต้องออกมารับเครื่องไหวแน่นอนปู่สาธุสาธุ ขนหัวลุกครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย อึ๊บอ่า อันนี้ปู่เด้อคำมาคำพูดมาเนี่ย อุ้ยครับท่านผู้ชมครับขนหัวลุกอีนี้ครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยเอาวางไว้นะครับเนาะวางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ครับเป็นคำปากคำพูดนะครับเออปู อ่ะปูบาเนี่ยออกมาแล้วบ่ปู อุ้ยครับ ผม มองขึ้นไปตรงใบหน้าของปู่ครับ ผมรู้สึกว่าครับปู่ อมยิ้มครับ แสดงว่าปู่รับทราบ หรือว่าตรงคางปู่อนุญาตปู่เด้อคางปู่คล้ายๆว่ามี ตัวเลขปรากฏขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับ เป็นตัวอย่างงอบาท หรือว่าจะปู่จะให้ตรงคางปู่เห็นเป็นเลขแปดนะครับเนาะเป็นเลขแปด ศูนย์แปดหรือหกแปด ครับไม่ชัดเจนนะครับเนาะไม่ชัดเจน ครับท่านผู้ชมครับหลังจากปู่นะครับเนาะ มารับเครื่องเซ่นไหวสังเวยเลยครับผมสิขอเป็นโชคลาภงวดต่อไปครับคืองวดประจำวันที่ สิบหกครับเนาะเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสาธุสาธุ ผมสิขอเป็นเลขจากบาทเหมือนเดิมเนาะเป็นเลขจากบาท อ่านี่นะครับเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมซึ่งงวดที่ผ่านมาครับผมก็ขอเป็นเลขจากบาทเนาะเป็นเลขจากบาท ซึ่งปู่ก็ให้ หางเดียวตรงๆครับก็คือ สองสี่หกครับนี่เป็นเรื่องจริงแล้วเนาะเป็นเรื่องสัจจริงไม่ได้มาพูดกันเล่นๆครับ ปู่ให้ตรงๆครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไม่เชื่อครับก็ให้ไปเปิดดูย้อนคลิปเนาะเป็นปู่ฤาษีแปลงกายครับหรือว่าปู่ฤาษีเพิ่นสิแปลงร่างเนาะเนาะ แปลงร่าง ออกมาให้โชคครับแต่วันนี้จะแปลงร่างหรือไม่ผมขออนุญาต เบิ่งก่อนนะครับเนาะ สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับคล้ายๆปู่ เปลี่ยนสีหน้าเป็นอีกแบบหนึ่งครับ แสดงว่าปู่แปลงกายนะครับแปลงกายมาให้โชคลาภอีกแน่นอนครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเนาะเอาละครับผมจะทำพิธีขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล สามตัวและสองตัวจากปู่ครับเนาะ เปิดฝาบาครับ ขออนุญาตทำถูกแล้วเนาะ มาใกล้ๆปู่ครับ เอาละปู่ ขออนุญาตนะปู่เด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสนิวะสนะปัจจุบันหิเตนะมังตังเชเตเปมังอุปลังทุกิจปุเพวะสนิวะสนะปัจจุบันหิเตนะมังตังเชเตเปมังอุปลังทุกิจปุเพวะสนิวะสนะปัจจุบันหิเตนะมังตังเชเตเปมังอุปลังทุกิจสาธุสาธุ ท่านผู้ชมครับเอ๊ะเฮ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าปู่ออกมาจะให้โชคครับเอาละปู่เอ้ยบานี่ปู่ ถ้าหากมาปู่สิให้ตัวใดปู่ ลูกขอ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาเป็นสองตัวกันนะปู่เด้อ ขอเป็นสองตัวกันปู่ บ้านเฮาเรียกว่าเลขล่างเด้อปู่เด้อ เลขล่างงวดประจำวันที่สิบหกปู่ เดือนเจ็ดเด้อปู่เด้อกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู่เอาละปู่บาท ถ้าหากว่าปู่งวดนี้สิให้ตัวไหนเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัว ก็ขอให้ปู่จงไปดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่ปู่บ่ว่าสิเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกระทอกกระเทยหรือทอม อ่ะหัวสิหลอกหัวสิด้านโตตันดำเตี้ย หลงหอกหลงพุ่งหัวหลอกหัวหลังต่างปู่ให้สิงจิตเจ้าหน้าที่เหล่านั้นให้หมุนเลขจากกองสลากให้มาตกอยู่ในบาทปู่ทั้งสองตัวและสามตัวนะปู่เด้อเอาละปู่มาเลยเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวปู่เลขล่างถ้าหากว่าปู่เสร็จจะได้จงยิบโชคยิบลาภ ใส่มือลูกมือหลานนะปู่เด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงครับเนาะตัวแรกครับตัวแรกครับฤาษีแปลงกายครับ เพื่อนให้นะครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขอะไรครับ ชัดเจนแล้วเนาะเป็นเลขสามครับปู่ให้เป็นเลขสาม สาธุสาธุปู่ นี่คือปู่นะครับเนาะก่อนปู่จะให้ปู่ก็จะ แปลงกายออกมาหยิบโชคหยิบลาภ ให้ท่านผู้ชมครับ ผมมีความเชื่อเช่นนั้นจริงๆครับสาธุปู่ต่อไปเป็นตัวที่สองปู่ ตัวที่สองปู่เด้อขอให้ตรงตรงปู่อย่าให้ซับหน้าซับหลังปู่อย่าให้พลิกอย่าให้เปลี่ยนอย่าให้แปรหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกนะปู่เด้อสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับผมมีความรู้สึกว่าครับตกไปแล้วครับเอาละปูให้นะครับเอาละครับเป็นเลขอะไรครับ เป็นเลขหนึ่งครับ ปูให้เป็นเลขหนึ่งครับเนาะเป็นสามหนึ่งครับ ชัดเจนครับสามหนึ่ง สาธุสาธุปู เอาละปูมาเนี่ยลูกสิขอเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวปูเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะปูเด้อขอให้เข้าตรงๆคืองวดที่ผ่านมาละปูทางวันนี้เขาอีกปูลูกสิได้นำ หัวหมูปู นำมาถวายปูพร้อมกับ เอฟ ซี เด้อปูเด้อสาธุสาธุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ งวดต่อไปนี้ถ้าถูกสามตัวแล้วเนาะผมสินำเครื่องหวานให้ปูครับเป็นหัวหมูหนึ่งนะครับเนาะ หนึ่งมาถวายปูครับ สาธุสาธุเอาละครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันนะครับเนาะ เอาละปูบัง ถ้าหากมาปูเสียหายจะไหนตัวแรกปู เป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งนะปูนะ ครับขอให้ปู่จงยิบโชคยิบลาภตัวแรกนะปูนะตัวแรก ตัวแรกปู เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกนะครับเนาะเป็นเลขศูนย์ครับปู่ให้เป็นเลขศูนย์ ต่อไป เป็นตัวที่สองขอให้ตรงๆนะปู่เด้อ ขออย่างเดียวปู่อย่าซับหน้าซับหลังปู่ให้ตรงๆเหมือนงวดที่ผ่านมา สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ปู่ให้ตรงมาแล้วครับงวดที่ผ่านมาเอาละครับตัวที่สองครับ ตัวที่สอง ชัดเจนแล้วเนาะเป็นเลขสามครับศูนย์สามปู่ให้คือศูนย์สาม เหลือแค่ตัวสุดท้ายเท่านั้นครับเอาละปู่ป่ะ ตัวสุดท้ายแล้วปู่ ขอให้ปู่จงออกมาหยิบ โชคหยิบลาภตัวสุดท้ายแล้วปู่เด้อเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปู่สาธุเอาละครับปู่ให้แล้วครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับเนาะ เป็นเลขเจ็ดครับเป็นเลขเจ็ดศูนย์สามเจ็ดครับศูนย์สามเจ็ด ใช่ไหม เป็นเลขเจ็ด เลขเจ็ดศูนย์สามเจ็ดครับ สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ ผมได้นำเครื่องเซ่นไหว้นะครับเนาะ ว่าสิเป็นน้ำแดงพวงมาลอกมาลัยครับและกับเป็นคำหมากคำพูครับ นำมาแก้บนถวายปู่แทนท่านผู้ชมครับเนาะเพราะว่าท่านผู้ชมก็อยู่ไกลครับไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้ บางคนก็อยู่หุ่นครับเชียงใหม่บางคนก็อยู่ทางปักใต้เนาะครับเนาะบางคนก็อยู่กรุงเทพครับมื้อนี้ผมอาสาเป็นตัวแทน นำเครื่องไหว้ต่างๆมาถวายให้กับปู่ครับ พอวางงวดที่แล้วนะครับเนาะปู่ให้ สามตัวตรงๆครับ ก็คือสองสี่หกครับเนาะ สำหรับวันนี้ครับ หลังจากผมได้นำเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆมาถวายปู่ครับปู่ก็ ให้โชคต่อเลยครับ คืองวดประจำวันที่ สิบหกเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับปู่ให้ครับ สามตัวครับก็คือครับศูนย์ สามเจ็ดครับศูนย์ สาม เจ็ด ฟังให้ดีนะครับแล้วศูนย์ สาม เจ็ดส่วนเลขสองตัวปู่ให้สามหนึ่งครับสามหนึ่งเอาละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะครับท่านผู้ชมครับท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับโดยเฉพาะ ปู่ฤาษีแปลงกายนะครับเนาะ จงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมครับจง มีโชคมีลาภและก็ให้สมหวังสมปรารถนาให้ถือรางวัลที่หนึ่ง ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อนี่ครับผมชินบาร์เบอร์ก็ต้องขอกราบลาปู่ให้ลูกให้หลานสุผู้สุคนเพิ่นมีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อ แล้วก็ขอกราบลา ท่านผู้ชมนะครับเนาะโชคดีครับครับสวัสดีครับ